จละจละจละจอนนี่จละจละจละจอนนี่หล่อดีน่ารักน่าชัง
หล่อสมบูรณ์แบบแทบไม่ต้องลังเลว่าจะเทใจให้ใครอื่นเลยค่ะ ก็ต้องให้เขาไปเต็มๆสำหรับคนนี้จอนนี่แอนโฟเน่ที่ความเท่ไม่ต้องพูดถึงเพราะติดตาตรึงใจมาตั้งแต่สมัยอ้อๆกระเทาะหน้าแว่นที่ถึงแม้เวลาจะแล่นมา 20 กว่าปีแล้วก็ตาม แต่ความหล่อแบบพ่อช่างปั้นก็ขอยืนยันเลยค่ะ ว่าคุณพี่จอนนี่ก็ยังคงเป๊ะสมวัยและความเซ็กซี่ก็ไม่ได้มีน้อยลงเลยค่ะ
I swear this is true, and I owe it all to you.
จอนนี่แอนโฟเน่นักแสดงหนุ่มหล่อที่เป็นทั้งคุณพ่อที่แสนดี และคุณสามีที่น่ารักของครอบครัว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลากรของวงการบันเทิงที่มีคุณภาพอย่างเหลือล้น เพราะตลอดระยะเวลาของการเป็นนักแสดง หนุ่มคนนี้ได้ทำหน้าที่ไม่มีตกหล่น บทบาทเข้มข้นแค่ไหนไม่มีผิดหวังแน่นอน ซึ่งเส้นทางการเป็นซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของหนุ่มจอนนี่เริ่มจากการถ่ายแบบอวดหน้าหล่อๆลงนิตยสารหลายฉบับ พร้อมๆกับมีงานโฆษณาออกมา เรียกเสียงฮือฮาอยู่บ่อยๆ และบทบาทของการเป็นนักดนตรีวงแกรนเอ็กก็ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจวัยรุ่นในยุคนั้นทันที และเมื่อความฮอตเริ่มติดลมบน ผลงานชิ้นต่อไปของหนุ่มจอนนี่ก็คือการเล่นละครเรื่องแรกในปี 2532 ปีศาจในโลงศพ ซึ่งถือเป็นการปูทางการเป็นนักแสดงอาชีพได้อย่างสวยงามเลยล่ะค่ะ
น้องเมย์ คุณแม่ ท่านให้พี่ไปเรียนเมืองนอก พี่จะต้องเดินทางเดินหน้าแล้ว จริงๆแล้วพี่ไม่ได้อยากไปเลยนะ แต่ว่าคุณแม่เขาไม่ยอม น้องเมย์เก็บกุหลาบนี่ไว้ดีๆนะ เอาไว้แทนพี่อ่ะ พี่จะมีน้องเมย์คนเดียว พี่สัญญา
ผมน่ะเป็นคนไทยครึ่งท่อนเท่านั้นเอง และเพลงพื้นเมืองที่ผมพอจะรู้จักก็คงจะเป็นพวกเพลงลูกทุ่งที่พอจะหาซื้อเทปฟังได้นะฮะ อย่างคุณนี่สบายอยู่แล้วนี่ เป็นคนไทยทั้งท่อน แต่คุณนี่เก่งนะพูดได้ตั้งหลายภาษา ใครเป็นคนสอนคุณล่ะ
คุณเลิกประชดประชันผมสักทีได้ไหม
คุณก็เลิกทำสิ่งที่ฉันไม่ชอบสักทีสิ
ก็ผมอธิบายให้คุณเข้าใจแล้วไงคุณวิ แล้วถ้าคือว่าคุณยังทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะไอ้คนที่มันจะหัวเราะเยาะดังที่สุดเนี่ยก็คือนายเจนจบเข้าใจปะ
ไม่ใช่คุณออนอินเหรอคะ
นี่
พูดอะไรถึงออนอยู่เหรอคะ จะกลับกันแล้วเหรอคะ วงการบันเทิงให้อะไรกับเราบ้างครับตอนนี้
โอ้ให้ทุกอย่างเลยครับ ให้หน้าที่การงานให้อนาคตให้ภรรยา <laughs> แล้วก็ให้ครอบครัวมานะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในวงการนี้โดยที่เราก็ไปทำธุรกิจไปทำงานเบื้องหลังก็ทุกๆอย่างนะครับผมว่านี่คือสิ่งที่ได้มาจากวงการบันเทิงทั้งนั้นเลยครั้งแรกอ่ะจริงๆแล้วคือไปถ่ายแฟชั่นหนังสือแล้วก็ไปเข้าวง Grand X ไปอยู่ดนตรีแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นก็กลับมาแล้วเล่นละครคราวนี้ก็ยิงยาวละครเลยครับอยู่กับภาคการแสดงมายาวเลย
ผมไม่ตั้งใจ ราชการผมขอ
รัติการ รัติการ รัติการฉันขอโทษ
กลับไปกรุงเทพ แล้วก็ไปเรียนต่อ แล้วพอถึงวันที่ฉันกำหนดเอาไว้เมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะเตรียมไก่ต้มกับไข่ต้มเอาไว้
ไก่ต้มไข่ต้ม เอามาทำอะไรอ่ะ
ก็ประเพณีแต่งงานของเธอเนี่ยมันต้องใช้ไม่ใช่เหรอนี่เกดผมขอร้องอย่าทำเรื่องให้มันวุ่นวายได้ไหมเข้าใจที่ผมพูดไหม
ไม่เข้าใจ เรื่องแค่นี้มันไม่เห็นจะวุ่นวายอะไรเลยนี่คะพงษ์ นะ
เกดผมขอร้องละคุณกลับไปดูแลลูกเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยถึงคิวของคุณผมไปหาเอง
พงษ์อ่ะ
คุณนี่พูดไม่รู้เรื่อง
ก็รอไม่ไหวอ่ะ
เกด ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปหาทินสมรแล้วผมจะอยู่กับทินสมร 2-3 วันแล้วถึงไปหาคุณ เอาปะ
เวลาโดนข่าวลบๆเนี่ยเรามีวิธีรับมือกับข่าวยังไงบ้าง
ก็ถอนหายใจทีเดียวครับ <laughs> จริงๆ เพราะว่าไม่ได้ทำไงเราก็ต้องทำใจว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องจริงแล้วก็เรื่องที่มันไม่จริงก็ต้องทำใจให้เป็นกลางเพราะว่าถ้าเกิดคนเข้ามาอยู่ในวงการก็จะเข้าใจนะครับว่านักข่าวกับนักแสดงนั้นจริงๆแล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆกัน
คุณกำลังจะบอกผมว่าผมควรจะเชื่อว่าคุณอายุ100 ปีงั้นเหรอครับ
ทำไมจะไม่ได้คะ
ก็เพราะ ถ้าคุณอายุ100 ปีจริงๆ ก็คงจะไม่สาวแล้วก็คงจะไม่สวยขนาดนี้มั้งครับ
ฉันไม่ได้อยากแตะต้องตัวเธอเลยแม้แต่นิดเดียวเข้าใจไหม ฉันหมั่นไส้ ฉันหมั่นไส้ว่าแต่ไส้ว่าทำไมมันถึงได้มาลุ่มถึงอยู่แต่เธอ ฉันรำคาญ ฉันจะคอยดูนะ ตราบใดที่เธอยังอยู่ในสัญญากับฉัน มันยังจะมีไอ้หน้าไหนกล้าแสเข้ามายุ่งเรื่องในบ้านฉันอีกไหม
พุทธลูกพ่อ ลูกพุทธ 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 พุทธ พุทธลูกพ่อ พุทธ พุทธ
คือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าขาข้างหนึ่งผมก็คงจอมอยู่ในวงการนี้นะครับก็ยังรักวงการนี้แล้วก็ชอบวงการนี้ภรรยาก็ทำงานอยู่ในวงการนี้แล้วก็ทำละครอยู่ถึงแม้จะผันตัวไปทำธุรกิจแต่ว่าก็ยังไงก็ยังเกี่ยวข้องกับวงการนี้ครับเราก็เคยมองคนที่เขาเคยดังมากๆแล้วก็เขาก็ลดลงอะครับก็เหมือนกันมันเป็นสัจธรรมเหมือนกับวันหนึ่งที่เราเคยเล่นละครกับพี่เอกสรพงษ์นะกับกรุงศรีวิไลซึ่งตอนเด็กๆเราเคยดูเขาเป็นพระเอกมาเราก็คลั่งเขามากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งดูเขาเล่นละครกับเขาแล้วเราก็มีแล้วแกก็จะสอนตลอดมันก็จะเป็นคำสอนที่แกก็จะคอยบอกว่าเฮ้ยดูแลตัวเองไงนะอีกหน่อยควรจะต้องทำไงนะอะไรอย่างนี้นะพอเรามาอยู่จุดนี้เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรมั้งครับเพราะว่าอีกอย่างเราคงมีอาชีพหน้าที่การงานรองรับเราด้วยมั้ง ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากแล้วก็เข้าใจกับสิ่งที่มันต้องเป็นไปครับ
หลวงตาช่วยผมด้วยครับ
โดนเขาทำร้ายมาอีกแล้ว ใครก็ล่ะยอมเลี้ยง ช่างเถอะจะเป็นใครก็ช่าง แต่มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่โยมเลี้ยงจะปลอดภัย
ผมยอมทุกอย่างครับหลวงตา เพียงขอให้ผมกลับมามีพลัง มีวิชาอาคมเหมือนเดิม เพื่อที่ผมจะได้รักษาร่างกายของผมเอาไว้ ผมยังไม่ต้องการไปผุดไปเกิด ผมมีห่วง มีกังวลอยู่กับหลวงตา ที่ผลลัพธ์มันออกมาเป็นแบบนี้เพราะแกมันโง่บุรัน ดันหันไปพึ่งไอเดชาแกนึกหรือว่าไอเดชามันจะช่วยแกได้ ฮะ <laughs> แต่จำไว้นะ เนี่ย เธอจะต้องทรมานอยู่ข้างๆกายฉันไปจนชั่วชีวิต ขอย้ำ อยู่เยี่ยงสัตว์ และทรมานชั่วชีวิต
การทรมาน ทนทุกข์ และความเจ็บปวดใกล้จะถึงที่สิ้นสุดแล้ว ข้าพาทุกคนที่เกี่ยวเนื่องจากกรรมมาพบกัน ข้ากำลังทำเพื่อให้ถูกปลดปล่อยจากพันธนาการนี้เสียที วันที่ชะตากรรมของทุกคนต้องย่อยยับ ดับสูญลงด้วยมือของข้า
สำหรับผลงานด้านภาพยนตร์นั้น ถึงแม้จะมีน้อยกว่าโทรทัศน์แต่ขอบอกเลยค่ะ ว่าแต่ละเรื่องมีคุณภาพอย่างมาก
น้องรู้ใช่ไหมว่าอาจารย์มีเมียแล้ว
ก็รู้ แต่ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาครอบครัว เขากำลังจะหย่ากับเมียเขา
<laughs> เข้าสูตรเปียบเลยว่ะ สูตรอะไรรู้ไหม สูตรเท่าหัวงูเขมือบไก่อ่อนไง ครอบครัวมีปัญหา กำลังจะหย่าเมีย โอ้โหเรื่องเก่าโบราณเป็นพันปี พอให้มันฟันเขาสิ รายไหนรายนั้นมันไม่มีวันหย่าหรอก
ฟังเพลงอะไรอยู่ล่ะครับ เห็นคราวที่แล้วก็ฟัง
เพลงโปรดของง้อเองค่ะ ชอบจังเลยอ่ะ มันเหมือนกับว่า คนแต่งเขาแต่งเพลงนี้ให้กับง้อโดยเฉพาะเลยล่ะ ลองฟังดูสิคะ
แม่หยัวทรงอย่าลืมสิว่า พี่เป็นแต่เพียงขุนชินราชเฝ้าหอพระเท่านั้น
วันหนึ่งพี่จะต้องเป็นมากกว่าขุนชินราช
แม่หยัวทรงหมายถึงอะไร
ก็หมายถึงราชวงศ์อู่ทองจะต้องกลับมาครองอโยธยาอีกครั้งหนึ่ง ตามสิทธิอันชอบธรรมของพระราชวงศ์นี้
ผมว่าสิ่งที่นักแสดงปัจจุบันที่ต้องนึกไว้เรื่อยๆนะครับว่ามันน่ากลัวกว่าสมัยก่อนอีกนะเพราะเดี๋ยวนี้เด็กเกิดใหม่เร็วมากนะผมว่าอายุของแต่ละคนจะสั้นมากกว่านักแสดงสมัยก่อนอยากให้ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีๆเพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับอยากให้มีใจรักวงการจริงๆแล้วรับรองได้ว่าคุณก็จะอยู่ในวงการได้นานผมก็ไม่ได้ว่าหายไปเลยก็มีออกข่าวออกหน้าตามงานสังคมบ้างแล้วก็แสดงบ้างนานๆที ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับ
ก็จะไม่หายไปจากวงการแน่นอน
ไม่หายครับไม่หายอยู่ในวงการนี้ครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าปัจจุบันผลงานของนักแสดงฝีมือดีคนนี้อาจจะมีให้เห็นไม่มากนัก แต่เมื่อไหร่ถ้ามีโอกาสได้ปล่อยฝีมือผ่านหน้าจอแฟนๆหายห่วงได้เลย เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นคนคุณภาพแล้วคำว่าผิดหวังสำหรับคุณพี่จอนนี่ไม่มีให้เห็นหรอกค่ะ
จละจละจละจอนนี่จละจละจละจอนนี่หล่อดีน่ารักน่าชัง